Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับเป็นคิวของ Honda นะครับผมนั่นก็คือ Honda ZRV นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเตรียมที่จะเปิดตัวในตลาดออสเตรเลียนะครับ ซึ่งได้ข่าวมาว่าจะเปิดตัวในวันที่ 19 พฤษภาคม 2023 ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูข้อมูลทั้งหมดนะครับฝากท่านผู้ชมนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป Honda ZRV ใหม่เตรียมเปิดตัวในตลาดออสเตรเลียในวันที่ 19 พฤษภาคม 2023 โดยจะวางตำแหน่งระหว่าง HR-V และ CR-V รุ่นเดิม ในขณะที่มีจำหน่ายในรุ่น eHEV LX VTI LX VTI L และ VTI X มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 904,000 บาทถึง 1,235,000 บาทนะครับ Honda ZRV ใหม่ออกแบบเหมือนเวอร์ชันสหรัฐ แต่ลักษณะภายในกระจังหน้าแตกต่างกันพอสมควร ดูไปดูมานะฮะก็จะคล้ายๆกับ Maserati กันชนหน้าสีดำนะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน คิ้วกันชนด้านหน้าออกแบบเชิงเส้น สเกิร์ตด้านหลังออกแบบใหม่ พร้อมท่อไอเสียแบนทั้งสองฝั่ง มาพร้อมกับล้ออัลลอย multi-spoke ขนาด 18 นิ้ว ติดตั้งยาง Bridgestone Alenza ประตูท้ายไฟฟ้าเข้าถึงแบบ hands-free สำหรับขนาดแล้วก็มิติตัวถังของ ZRV นะฮะ ความยาวจะอยู่ที่ 4,570 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,840 มิลลิเมตร ความสูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,655 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 1,490 กิโล และ 1,560 กิโล ถ้าเทียบกับมิติตัวถังของ HR-V นะครับ ZRV เองเนี่ยก็จะมีขนาดมิติแล้วก็ตัวถังที่ใหญ่กว่านะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ติดตั้งจอสัมผัสส่วนกลางแบบลอยขนาดใหญ่ หน้าปัดแบบ Full LCD ขนาด 10.2 นิ้ว จอสัมผัสส่วนกลางแบบลอยขนาด 9 นิ้ว มาพร้อมกับ Honda Connect สำหรับการออกแบบนะครับ โดยรวมเนี่ยยกมาจาก Honda Civic Gen 11 ใหม่ มาพร้อมกับช่องปรับอากาศด้านหลัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า8ทิศทาง เบาะผู้โดยสารปรับไฟฟ้า4ทิศทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สามารถปรับอุณหภูมิอิสระทั้งซ้ายทั้งขวา พร้อมเทคโนโลยี Plasma Cluster ลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง ช่องเสียบ USB Type A และ Type C และที่สำคัญนะครับผมยังมีระบบชาร์จไร้สาย QI และมีช่องต่อ USB สำหรับเบาะด้านหลังด้วยนะครับ ระบบกล้อง 360 องศา มาพร้อมกับแป้นเหยียบสแตนเลสแบบสปอร์ตสำหรับขุมพลังนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ โดยแบบแรกนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 L Hybrid นะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินไฮบริด Direct Injection Sport eHEV 2.0 ลิตร 1,993 cc 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 182 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ มี 4 โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับ ได้แก่ Sport Normal Econ และ Snow อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 22.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ในเมืองจะอยู่ที่ 19.7 กิโลเมตรต่อลิตร รอบเมืองจะอยู่ที่ 24.7 กิโลเมตรต่อลิตร บนทางหลวงนะครับจะอยู่ที่ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 21.5 กิโลเมตรต่อลิตร ในเมืองจะอยู่ที่ 19.5 กิโลเมตรต่อลิตร รอบเมืองอยู่ที่ 23.9 กิโลเมตรต่อลิตร บนทางหลวงอยู่ที่ 21.1 กิโลเมตรต่อลิตร ค่าตัวเลขทั้งหมดนะครับ อยู่ภายใต้มาตรฐาน WLTC นะครับ อีกหนึ่งเครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5T นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5L 1,496 cc 4 สูบ Direct Injection VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 240 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,500 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ CVT มี 4 โหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับ Sport Normal Econ แล้วก็ Snow นะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสำหรับโหมดการขับขี่ 2 ล้อนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ย 14.6 กิโลเมตรต่อลิตร ในเมือง 10.5 กิโลเมตรต่อลิตร รอบเมือง 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร บนทางหลวง 16.8 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะครับ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตร ในเมือง 10.2 กิโลเมตรต่อลิตร รอบเมือง 14.8 กิโลเมตรต่อลิตร บนทางหลวง 15.7 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งหมดนะครับผมอยู่ภายใต้มาตรฐานของ WLTC นะฮะสำหรับระบบ Honda Sensing นะครับผมก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องจราจรนะฮะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับเปลี่ยนความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วในการขับขี่ ให้สอดคล้องกับสภาพการจราจรอย่างอัตโนมัติสำหรับตัวถังของ ZR-V ในออสเตรเลียนะครับผมก็จะมีสีตัวถังให้เลือกหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำ Crystal Black สีเทา Platinum Grey สีเงิน Platinum Crystal Blue สีขาว Platinum White และสีแดง Premium Crystal Garnet นะครับสำหรับ Honda ZR-V ที่วางจำหน่ายในประเทศออสเตรเลียนะครับ มีรูปร่างแบบเดียวกับ HR-V เวอร์ชันอเมริกา ขณะที่ตลาดยุโรปและญี่ปุ่น จะถูกวางจำหน่ายในชื่อ ZR-V เช่นเดียวกัน ส่วนในประเทศไทยนะฮะยังไม่มีแผนที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในขณะนี้นะฮะ อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Honda ZR-V นะครับ รถยนต์รุ่นใหม่นะครับที่จะวางขายในประเทศออสเตรเลียเร็วๆนี้นะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย